สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อนชาแนลนะ
ทอดเนื้อ 25บาท ใบหันนี่ค่ะ ด้ามแตกปะด้ามมัน
มาดูนะครับ
หักปะ
เด็กน้อยทานข้าว
เริ่มกับตามตามผ้า
นี่ คุณแม่ก็กินด้วยนะครับขนุนก็กินนะ
เตาฮ้อนก็ได้ ยอดบ่มี
พี่หนุนจะเดินไม่ได้แล้ว
ด้ามหัก
พี่โนก็กินนะครับ
พี่หนุนน่ะ
บ้านเพิ่นอีหยังก็กินยากนะมันอยู่เถียงลุงศรีอะไรก็กินได้นะครับ อันนี้ข้าวเที่ยงนะครับ
โอ้ปวดกว้างเลยเนาะนี่
พี่โน แซ่บเบิดมาเถียงสี่ฮะ
อยู่สองมือ
เดี๋ยวเพชรดีกี่บ่
สองมือวันนี้ยังขึ้นเฮาคือว่าเฮาพอดีแล้วอยู่ดอกสองมือ ขึ้นเฮาสอง
อันนี้เพิ่นไม่สบายก่อนไม่เสือนะนุ้นบ่
อืม ให้เอ้ยก่อนอ้ายเดี๋ยวนี้
เอ้ยก่อน ปันเดี๋ยวกิน เอ้ยก็แซ่บเอ้ยก็ได้
อืมบ่ได้เวลา
เสื้อหัดแค่เอ้ยนะ ซิ่งแท้นะ
ให้มันอิ่มก่อนเอ้ยเอ้ยจังกิน ปากกว้างนี่คู่คู่คู่ เดี๋ยว
ตัวนี้ก็แย่งกันแล้วนะ <laughs> จะถึงกระติบอยู่แล้วนะครับพี่โนนะครับ โอ้ยพอเลยหิวคักนะครับ จะทำการจะทำการ นี่ข้าวเหนียวนะครับ
คนนึงเด้อ
พี่โนก็กินนะครับโน่นกิน <laughs> ข้าวติดจมูกนะ
ชิ้นแห้งนะมาจี้ว่าอะไร
บ่คนนั้นแหละก็ยากแล้ว เมื่อแต่ยังอยู่
อะไร
ลงมาแล้วเหรอ
เออ
เขาจะเรียบมันบอก
ดีให้ไปจับเรียก
เออ
พระไว้ซื้อ
แล้วถ้าเอามาอ้ายก็อ้ายจี้เขาก็
ต้องง่อยเขาพูด เดียว
พูด
เต็งแน่นอยู่
อืม
เดี๋ยว
ถ้ามึงเข้ากินนี่มึงได้เสียแน่นอน
พูดได้
อืม
กูก็พูดได้ ใบนะออกแล้วบอกให้ใบมันเกียนะ
ยังอยู่
เอาใบหน้านะเฮ้ยเดี๋ยวหักพูดมันนะ
ไปแต่ว่านะมันมีอยู่แล้วนี่
ถ้าก็อ้ายอีกก็หมดนะ
โอ้เป็นประสาท
ได้
เป็นบ้า
ไม่เป็นประสาทคุณเจ้า เราทางนึงไปทางนึงประสาทไป คุยเดียวดีกว่า
น้ำหมดรันบ่
ลาเสียเงินปูนปูน
ปูน
โรงพยาบาลบ่
โรงพยาบาลจะไม่ได้เสียดอก
อนามัยเฮาหมดนี่เด้
แค่นั้นคลินิกเลย
ตอนนี้ขูดเกาะกวาบบ่
โอ้ เป็นบ้าเสียประสาทไปได้ มันเป็นประสาทเยอะอยู่
มันเตะออกพร้อมบ่
หินปูนไม่ได้ถอนแค้ว
แต่ย่ามันจะเทือนเบิดกระหม่อมอยู่เพชรสาวนาทีอ่ะ
ทำถอนแค้วนะเส้นประสาท
มันบ่สุกกูนะ
เวียนให้กระแตออกมัน
เดี๋ยวมันสิกรอบ
แต่งามงามตั้งเป็นรอดตั้งไปด้านละ
ไม่ก
ตอนนี้พี่โนหิวนะฮะ
็
บ้าเป็นประสาทใช่ไหม
พี่โนหิวเว้ย
ได้แต่ว่า
กินกับยายบ่ไอ้ เพื่อนหิวข้าวนะครับนู่นมีก็เคี้ยวเนื้อให้นะฮะ เคี้ยวเนื้อให้แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะฮะ
เนื้อผมได้เพิ่นกัน
เหลืองัวนะครับเนื้องัวปิ้งนะครับ เอาไปตากแดดนะครับ อีจอย
อ่า
ไปแล้วครับ ทั้งคาบทั้งแล่น พี่โนเอ้ย
ยังทันเขา
ยันบ่ทันมาแล้วมากินข้าวแล้ว มามามา นี่ตอนนี้ก็แม่ก็จะปิ้งอีกนะฮะ เตาปิ้งปิ้งเนื้อให้น้องๆนะฮะ มาแล้วพี่โนนอน กินข้าวก่อนไหม เอาแล้วบ่านี่ มาเลยมาเลย ตอนนี้ก็ กำลังทานกาแฟนะครับ เตรียม ทำงานนะฮะ
ป้าป้าป้าเอาละละป้านะป้า
ไปปะ
มีคนที่เบิร์ดนะ
แล้ว
ยังเบิดเว้ย
มีติดราคาเด้อ
แต่เรื่องแก้ไม่
มาเยอะพี่นุน พี่โนเด้
มาแล้วมากินข้าวหน่อยไอ้ให้มันอิ่มนะเร็ว เนาะ มาแล้วกินข้าวกับยายหน่อยมา
ขนุนก็ดีนะขาเพิ่นน่ะเนาะ ฮะ
มันเป็นขาแข็งบ่
ขาเอ นน
มากินข้าวกับยายมา
ทำไมไอ้อิ่มแล้วบอกเข้า
เดี๋ยวเร็วจอยมันจะกินได้ฮะ
ลงได้เพื่อนบอก บอกพี่หน้าเด้อว่าลงมันเหงาแล้วมันเหงา ไปใกล้
เจ้า
เออ
เจ้า
เออแบบเจ้านะ
ดูนะครับดูนะฮะ
เจ้าไปไกลมันเหงา
แย่งกันทานข้าวนะฮะจอยขาวพี่โน
เดี๋ยว
ขนุนนะฮะ โน่น ยายเคี้ยวไม่ทันนะ
ข้าวดิ
<laughs> กินเหมือนตอนผมเด็กๆนะครับ เคี้ยวเนื้อไม่ได้นะฮะแม่ก็เคี้ยวให้นะครับ แล้วก็มองใส่ข้าวนะเขาเรียกว่า เนื้อแห้งแดดเดียวนะครับไม่รู้ว่าแดดเดียวคือหลายแดดนะ <laughs> ดูนะฮะดู ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ ฟ้ามาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่บ่ฮะ ให้หนูกินบ้างนะนั่นนั่นนั่นโอ้ยแซ่บมาเถียงลุงศรีกินอะไรก็อร่อย อยู่บ้านเพื่อนก็เลือกกินนะครับ บ่ เมียเพิ่นบ่คือบ่เคี้ยวให้เทื่อนะ <laughs>
ปากป้าแซ่บบ่ไอ้ <laughs> อร่อยโอ้โห
แซ่บนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่าน
ข้าว แต่ข้าวกินแล้ว